มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม 300 X Man U นะครับคลิปนี้ EP ที่ 4 ครับผมนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอัปเดตทีมกันก่อนครับณปัจจุบันครับผมนะตอนนี้มูลค่าทีมของเราอยู่ที่ 187,000 M แล้วก็รู้สึกว่านักเตะชุดนี้จะลงแรงได้แล้วนะฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันฮะว่าจะได้เสริมหรือเปล่าครับถ้าอยากจะเสริมเนี่ยผมอยากจะเสริมเป็นกองหน้านะครับแต่กองหน้าที่ราคาที่ถูกที่สุดอะที่ผมดูก็คือโรเมลูลูกากูนะครับซึ่ง 200,000 M คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมไม่ชัวร์นะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยยังจะไม่มีตัว Battle Pass ตัวใหม่นะเพราะว่าผมอัดเนี่ยวันที่ 31 ก็คือสิ้นเดือนพอดีเลยนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมตามคอนเซ็ปต์นะครับผมนะคลิปนี้จะลงทุกวันที่ 1 นะครับแล้วก็วันที่ 16 ก็คือวันหวยออกนั่นแหละทุกคนครับยังไงก็เข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสาวกแมนยูก็น่าจะชอบกันนะฮะสำหรับซีรีส์นี้เพราะว่าทีมนี้ครับจะทำเป็น full แมนยูครับและแต่ละตัวเนี่ยราคาแบบแพงชิบหายนะครับแพงจริงด้วยนะฮะสำหรับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือที่ผม mark ไว้นะตอนนี้ก็ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูคร่าวๆกันนะครับการลืมด้วยความที่ 2 อาทิตย์เนาะคุณผู้ชมครับ 2 อาทิตย์จะ on ทีนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ครับเดี๋ยวพามาดูครับผมนะเพื่อทบทวนความจำก่อนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็น EP แรกก็ผมนะกลับไปดูตั้งแต่ EP 1 ได้ นะครับดูมายาวๆได้เลยนะครับประมาณนี้ครับผมนะสำหรับตัวนักเตะที่ผมอยากได้นะตอนนี้นะครับถ้าอยากได้ที่สุดครับผมก็น่าจะเป็นลูกากูตัวนี้ครับผมนะปี E21 นะครับ stat เนี่ยผมถือว่าใช้ได้นะแล้วก็แมนยูเนี่ยมัน boost ทางด้านของ speed ต้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเนี่ยความเร็วอะไรมันก็จะถือว่าแบบเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมคลิปนี้จะไม่มีทางด้านของ Battle Pass เพราะฉะนั้นครับผมนะของในคลิปนี้ของดองล้วนๆคุณผู้ชมมาครับเริ่มต้นจากลอตเตอรี่กันก่อนนะเดี๋ยวไปดูการ์ดทุกคนครับการ์ดเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็จะมีการ์ดจากกิจกรรมสายฟรีกิจกรรม buddy ด้วยนะครับเป็นการ์ดโลธามัตเทอุสเดี๋ยวไปลุ้นไอคอนกัน นะครับถ้าไอคอนออกนี่คือแบบรวยล้นฟ้าได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับหลักๆน่าจะเป็นเงินนะฮะที่ออกมาครับมาดู BP กันต่อครับมาเดี๋ยวผมเปิดตัวที่มันได้ลุ้นก่อนนะก่อนที่เราจะไปเปิดตัวที่การันตีนะครับ68 ชิ้นครับอันนี้คือ on มาอย่างที่บอกครับประมาณครึ่งเดือนนะประมาณ2อาทิตย์หรือว่า15 วันโดยประมาณนะครับตอนนี้เงินอยู่ที่ 44,000 นะครับมี 44,000 M อันนี้คือเงินมาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับลุยครับ มาดูครับได้บวกเท่าไหร่คุณผู้ชม ตอนนี้ได้ขึ้นไปที่ 57,000 นะครับยังไม่หมดนะด้วยนะเพราะว่ามันเกิน150ใบ 60,000 M นะฮะณตอนนี้ครับลุยกันต่อครับ 70,000 ไปแล้วทุกคนครับ 76,000 เฮ้ยเผลอๆนี่มีเกือบแสน M เหมือนกันนะ ใช่ไหม 78,000 ครับผมตอนนี้ครับ 78,400 นะครับแล้วก็เซตสุดท้ายครับผมเฮ้ยแสนปะเนี่ย แสนใช่ไหม เพราะตรงนี้ 22,000 แสนกับ 5,000M 2 สัปดาห์เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับส่วนการนักเตะของเราก็จะประมาณนี้ครับผมนะอย่างที่บอกครับเนี่ยก็จะมีไอคอนที่ผมแลกจากกิจกรรมฟรีนะตอนแรกผมคิดว่าจะอัดคลิปวันที่1นะครับแต่คิดไปคิดมาก็อัดมาตั้งแต่วันนี้แหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวกิจกรรมสายฟรีเนี่ยมันจะออกไปแล้วผมตื่นสายอะไรเงี้ยนะครับกลัวจะไม่ทันครับแล้วก็มีโรธามาทิอุสครับจากบัดดี้ลืมไปครับว่าผมดองเหรียญมันอยู่ด้วยครับนี่ฮะเหรียญมีทั้งหมด32เกือบแล้วถ้าเกิดว่าทำคลิปไปคือผมก็จะแบบไม่ได้เข้า ID อีกเลยทุกคนไม่งั้นนี่โหเสียทิ้งเลย32เหรียญนะครับอ่ะมาดูครับ มีอะไรแบบเป้งๆมาหรือเปล่านะครับแล้วก็วันที่1เนี่ยตัว Battle Pass น่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับว่าของข้างในเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า นะครับของเรานี่เปิดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเนาะตัว Battle Pass นะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการเติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนครับสำหรับตัว FC ครับเติมตอนโปรโมชั่นนะครับบอกก่อนนะมันมีคูณ2นะครับณตอนนี้เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ ID นี้เราเติมไปทั้งหมดดูก่อนนะครับทั้งหมดนะครับ900 บาท นะครับผมเติมไปเสร็จเรียบร้อยด้วยครับตอนนี้900 บาทแต่เหลือ FC อยู่ 60,000 นะเพราะฉะนั้นก็จะได้2 part นะครับ2เดือนเลยนะครับเดือนหน้าก็ไม่ต้องเติมนะครับหรือว่าถ้ามันมีคูณ2ก็อาจจะเติมทิ้งไว้ก็ได้เพราะ ID นี้น่าจะปั้นยาวๆนะฮะ ก็ไม่ได้อยากจะปั้นยาวเท่าไหร่ทุกคนครับแต่มูลค่านักเตะนี่แหละ <laughs> มันบังคับนะฮะอ่ะมาครับเหลือ2ชิ้นสุดท้ายครับ แม่งแพงแบบแพงจริงๆอ่ะนะฮะแต่ละตัวคือแบบคือหลักหมื่นหลักอะไรนี่คือแต่ละตัวมันเล่นได้นะทุกคนนะแต่พอแบบจะขยับจากแบบหมื่นสองหมื่นอ่ะแม่งกระโดดไปหลักแสนหมดเลยอ่ะ นะครับทีมอื่นเนี่ยมันจะมีแบบหลักหมื่นสองหมื่นต้นๆใช่ไหมครับมีแบบ7-8 หมื่นบ้าง50,000บ้างในบางตำแหน่งนะครับไม่ใช่กับแมนยูครับไปทุกคน ขอหลักพันเยอะๆนะครับสัก3ตัวไป ไม่ก็แบบรวมกันให้ได้สักประมาณ 5,000 up อ่ะผม happy นะ เพราะดูจาก line up การ์ดรายชื่อการ์ดเนี่ยไม่น่าได้ลุ้นเท่าไหร่นะครับ150ใบนะครับสำหรับเซตแรกคุณผู้ชมปี hard work โอเคหลักพันครับ ฟุบมาแฟรงกี้เดยองครับผม เฮ้ย 4,000 ได้นะถ้าเทียบกับการ์ดดองอ่ะ นะครับ 4,600M นะครับมีมิเกลอามิรอนครับผมนะมีเจมส์วอร์ดพาวโอเค2ตัวนี้ก็รวมๆประมาณ 6,000 มาครับสำหรับเซตที่2ครับผมอีก104ใบนะครับผมขออนุญาตเก็บใบตัว ไอคอนเก็บไว้ก่อนนะสำหรับไอคอนบาร์เซโลนาครับแล้วก็ไอคอนมาเทอุสนี่มั่นใจว่าจะได้ปีไอคอนนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะได้อะไรนะครับโอเค104ใบคุณผู้ชม ไปเลยนะครับไปเคลียร์การ์ดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูครับแต่คลิปนี้มันไม่น่าถึงอ่ะทุกคนครับถ้าไม่ดวงดีจริงๆนะผมคิดว่าไม่น่าถึง 200,000 หรอกนะครับแต่สักประมาณ120,000 130,000เนี่ยมีโอกาสอยู่นะครับ มาดูครับปีอะไรครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่เห็นเลยนะ ฟืบมาปีแคปเหรอ ไม่ใช่ครับ โอ้ ปีตัว TY Nominee ครับตกใจว่าปีครับก็ว่าอยู่การ์ดบวก8ก็ไม่ได้มีนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยทุกคนครับตอนนี้การ์ดเหลือประมาณนี้ด้วยครับอันนี้อย่างที่บอกนะเป็น7วันเดี๋ยวผมอาจจะเปิดเอาโรนัลโดไว้อยากลองเล่นโด EBS ในตำแหน่งกองหน้าดูนะครับส่วนใบนี้ครับผมได้มาจากกิจกรรม Level Up นะครับเป็นคัด10ชื่อครับอ่ะคัดเรียบร้อยด้วยครับผมมี10คนนะครับก็ไม่น่าถึงหมื่นด้วยครับน่าจะได้หลักพันนี่แหละขอลูกากูได้ไหมนะครับ เล่นแล้วชอบเฉยเลยนะสำหรับปี E21 นะครับ ไม่ค่อยได้จับแต่มาจับแล้วชอบมากเลยนะสำหรับลูกากูครับมันเล่นง่ายทุกคนสปินาโซล่าครับ 3,000 โอเคทีนี้ก็จะเหลืออยู่2ใบทุกคนครับผมจะเริ่มจากไอคอนบาร์เซโลนาก่อนนะครับผมจำไม่ได้ว่าคลิปที่แล้วผมเลือกเป็นอะไรนะ หรือว่าผมเลือกเป็นเงินก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วแต่รอบนี้ครับเป็นไอคอนของบาร์ซ่านะครับ โดอ้วนเท่านั้น จริงๆ โดอ้วนมา ขอแบบหลักแสนหน่อย <laughs> คาดหวังนะเนี่ย ไฟโอ้โหไม่ไฟ โอ้โหโรนัลคุมมันครับ 3,000 ถ้าขายเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 2,700 2,800 ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับเงินเงินน่าจะคุ้มกว่าอยู่แล้วเพราะเงินได้ 4,500 นะครับเอาละครับโรธามัตเทอุสออคลาสคุณผู้ชมครับ ไอคอนเท่านั้น นะครับไอคอนเท่านั้นนะครับไม่ก็ที่มีราคาหน่อยก็จะมี E21 ไม่ใช่ E21 เดี๋ยวต้องบอกว่าเป็น EBS นะครับ EBS บวก8 2 ปีที่ผมรู้สึกว่ามีราคาที่เหลือเนี่ยคือเน่านะครับ มาครับ ไอคอนได้ไหม ขอไอคอนได้ไหมโอ้โหปีแคป เอ้ยไม่ใช่ ปีอะไรอ่ะ โอ้โห TC 8 30,000เหรอ แต่ผมคิดว่าไม่น่าออกนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นแล้วราคาเนี้ยผมดีใจมากนะ แต่พอผมดู stat ครับโลธามาเทอุสครับ105ผมคิดว่าไม่น่า 30,000 นะฮะ เดี๋ยวลองไปขายดูด้วยครับเผื่อผมว่ามันต้องมีคนเปิดได้เยอะแล้วมันต้องมีการจ้างดึง แล้วผมบอกเลยว่าผมดวงดีกับเรื่องนี้มากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปขายดูนะใบนี้เป็นคัด1ชื่อนะฮะอย่างที่ผมบอกไปผมจะลองเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วกันเพราะว่าปีนี้ตัวแมนยูหลักๆก็จะมีไอ้พวกรุดฟานอะไรเงี้ย นะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นได้เล่นเก่งอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าก็ควรจะเป็นโรนัลโดแหละนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ EBS จะเล่นให้แบบหนำใจเลย7วันเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองดูฮะคุณผู้ชมครับ EBS นะครับ ปุ๊บมาครับผม โปรตุเกสนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่ล้านนะแต่รู้สึกว่าแพงแน่ๆครับ โรนัลโด 1.8 ล้าน หาตังค์จากไหนมาซื้อครับเนี่ย ถ้าเกิดเล่นมันชอบนี่คือเรียบร้อยนะทุกคนนะไม่มีตังค์ซื้อนะสำหรับปีนี้หลักๆตอนที่ขายออกแล้วนะมีพวกเดยองกับมิเกลมิรอนนะครับ รับมาก่อนครับ 4,700 ครับผมเบ็ดเสร็จตอนนี้ครับ 112,000 หรือ 3,000 3,000 M นะครับก็เหลือนักเตะประมาณ119ตัวโห2ล้านมีขายครับ อ่ะหลักพันที่เราจะต้องขายมีอยู่3ตัวครับมีคนรับพอดีเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่สูงก็ ถือว่าช่วยๆกันนะครับ ตัวนี้ 2,000 โอ้โหราคาต่ำหรอจบแล้ว โรโนคูมัน 3,000 นะครับ อ่ะโอ้โหตามเลยแล้วกันครับ 2,800 ครับ ที่เหลือประมาณนี้ครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะเก็บไว้เป็นวัตถุดิบตีบวกนะครับโอ้คุณผู้ชมดูครับโลท่าแมทเทอุส90 คิว นะครับ90 คิว ตีบวก9เลยไหมเนี่ย คือเหมือนผมแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะทุกคนนึกออกไหม คือมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะขายออกเลยอันนี้พูดกันตามตรงนะ ถ้าเป็นปีอื่นแบบอย่างเขาเรียกอะไรปีแคปเนี่ย 4-5,000 ผมว่าขายออกนะ แต่พอมาเป็นปีนี้ครับ 20,000 30,000 ก็จริงนะ แต่แม่ง90 กว่าคิว
A few moments later.
ที่จริงอีริกเซนเนี่ยผมก็อยากได้นะทุกคนครับผมมีไม่มีขายเนี่ยมีคนตั้งรับสูงอยู่นะครับแต่เห็นหลายวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60,000 นิดๆนะฮะ สำหรับคริสเตียนอีริกเซนนะก็ถือว่าราคาถูกนะเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ วารานเฮ้ยเราเสริมวารานได้นะทุกคน เอาก่อนไหมนะครับ มาเลเซียนี่คือผมเล่นแล้วผมรู้สึกเฉยๆนะครับตัวนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นลุคชอทีเดียวเลยแล้วกันนะครับลูกากูครับเป็นตัวที่เข้ามือมากๆครับหรือเราจะเก็บตังค์ตรงนี้ไว้เพราะว่าคลิปหน้าทุกคนคลิปหน้าก็จะมีทางด้านของ Battle Pass มาแล้วก็น่าจะครบอะไรเรียบร้อยครับถ้ามาเปิดแล้วเราได้ประมาณสัก100,000 M เนี่ยเรามีโอกาสเสริมลูกากูนะหรือถ้าเกิดว่าดวงดีมากกว่านั้นหน่อย นะครับเราสามารถขยับมาเป็นเวนรูนี่นะ 400,000 นะครับถ้าดวงดีนะถ้าดวงไม่ดีเนี่ยการันตีแน่ๆผมคิดว่าลูกากูนะคลิปหน้าได้แน่นอนหรือถ้าเกิดว่าเราจะลด choice มาเสริมเป็นวารานกับอีริกเซนเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะได้2ตัว นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะยังไงก็เก็บไว้ก่อนไหมทุกคนนะครับไปซื้อตัวที่รู้สึกว่าใช้แล้วจบไหมเพราะหลักๆผมรู้สึกว่าทีมที่ผมใช้นะตอนนี้มันเล่นได้นะทุกคนนี่ครับหน้าตาทีมของเราประมาณนี้ครับแล้วก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับตัวแบกก็เป็นโรนัลโดครับแบกได้ประมาณ7วันนะครับเพราะว่ามันเป็นการเช่านะอย่างที่บอกครับที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าเล่นได้ละมาคัสแรชฟอร์ดแดเนียลเจมอะไรเงี้ย นะครับดาริวินพ็อกบาที่จริงพวกเนี้ยเซตเนี้ยผมว่าเล่นได้ประมาณนึงการไต่ขึ้นสักประมาณ Challenger ผมว่าเซตเนี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สูงกว่านี้ผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเสริมสักหน่อยนะครับแล้วประเด็นคือ ID นี้ซีรีส์นี้เราเติมแค่300นะครับหรือว่าเติมแค่ตัว Battle Pass ตัว Standard ตัวเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะสำหรับการแบบจัด full team แบบแมนยูให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ยน่าจะใช้เวลาพอสมควรจริงๆนะครับนอกจากว่าจะดวงดีจริงๆนะทุกคนนะเปิดได้ตัวแบบหลักแสนหลักล้านล้านอะไรเงี้ยอันนั้นคือสบายบือครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ ยาวไปนะครับสำหรับซีรีส์นี้ครับแล้วก็แถมหน่อยด้วยครับผมนะด้วยความที่ผมอยากเล่นโรนัลโดด้วยครับ EBS กับทางด้านของ CC เนี่ยผมก็เลยชั่งใจอยู่ด้วยครับถ้า CC เนี่ยผมสามารถซื้อบวก1เนี่ยมาขึ้นตีบวก5ผมรู้สึกว่า stat บวก5ของโด CC เนี่ยจบ นะครับถ้าเกิดว่าซื้อ2ล้านผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะตีเอาดีกว่าทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเงินนะครับมาอัดแบบอันนี้คือในกรณีที่มีตังค์แล้วนะฮะมาอัดเป็นโด EBS เลยเนี่ยอันนี้ผมก็คิดว่าจบเหมือนกัน นะครับแต่โด CC ก็แหม่ นะครับมันเป็นโดที่มันเวอร์ชั่น2เท้าอะฮะคุณผู้ชมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันต้องเก่งมากๆแน่ๆฮะสำหรับโด CC แล้วประเด็นคือความเร็วมีเยอะด้วย นะครับอาจจะไม่ได้เท่าทางด้านของ EBS นะฮะบวก8อะแต่ผมรู้สึกว่าเราน่าจะใช้ตังค์ไม่ได้เยอะมากจากที่ผมคำนวณแบบถ้าเกิดว่าไม่แตกนะครับแล้วก็เต็มหลอดตลอดเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเกิน 700,000M นะครับ มันก็จะประหยัดจากโด EBS เนี่ยไปประมาณล้าน M เลยไงนะครับก็อันนี้คือความคิดผมยังไงก็คุณผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบดูถ้าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยจะเรียกโด EBS นะครับหรือว่า CC บวก5นะครับแต่ถ้า CC บวก5เนี่ยเราต้องมาตีบวกเองนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมนะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะได้เสริมใครครับผมนะคลิปหน้าเนี่ยมี Battle Pass แน่นอน 100% นะครับยังไงเจอกันคุณผู้ชมครับผมนะเจอกันครับสวัสดีครับ